คนไข้ไปฉีด Filler หกซีซีทั่วหน้า ปรากฏว่าหลังฉีดมันเป็นก้อนเป็นลำ ผ่านมา สอง ปีมันก็ไม่หาย มันเกิดจากอะไร และจะแก้ปัญหานี้ยังไง
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่เคยไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อนไม่เรียบเป็นลำช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอหน่อยนะ ก่อนเจอหมอซีไปฉีด Filler มา หกซีซี หลังฉีดบริเวณใต้ตาเกิดอะไรขึ้น
มันฟูเป็นเส้นขึ้นมา
อืม
ก็กลับไปให้คุณหมอเขาแก้นะเขาก็กดกดลงมันก็ไม่ลง
เออ ไม่ลงก็ยังยังเป็นยังเป็นก้อนเป็นลำอยู่ไหมอืม
วันที่ห้า ใช่ใช่ก็ไปให้ให้แก้อีก ก็เหมือนฉีดเหมือนฉีดสลายนิดนึงอะค่ะก็ยังเป็นเป็นอีกแต่เราเข้าใจว่า
เออเออ เดี๋ยวมันน่าจะหายเอง
เดี๋ยวมันจะหายเองเพราะว่า
อืม
Filler เนี่ยมันจะสลายในปีหนึ่ง
เออ เออ ผ่านไปกี่ปี
สองสองจะเข้าสามปีค่ะ
มันแล้ว แล้วมันหายไหม
ไม่หาย
ไม่หายก็ยังเป็นลำเป็นเป็น
ก็ยังเป็นลำอยู่ค่ะพอเราแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยมันก็สวย
มันก็ปิดได้ อ่า
มันก็สวยอะค่ะแต่ตอนถ่ายรูปอะมันจะเห็น
อืม มันเห็นเออ พูดว่าเหมือนหน้าลิง
เส้นเป็นเส้นเป็นหน้าลิงหน้าแมวอะ
ไอ้ตรงปูดปูดจากที่ไปฉีด
ใช่
Filler ใต้ตาใช่ไหม่
ใช
นะ โอเค สองปียังไม่หายเลยนะ อยู่ขอนแก่นนี่เจอหมอจากช่องทางไหนครับ
TikTok ค่ะดูอยู่น่าจะประมาณห้าหกเดือน
ห้าหกเดือน
ฟังเทคนิคคุณหมอแล้วก็ชอบ และอีกอันหนึ่งก็คือฟังคนไข้คนคนเขาพูดถึงปัญหาของเขาแล้วเขาหายอุ้ยเราก็ใช่เรามีปัญหาเหมือนกัน
อืม ใช่ไหม จริงเนอะอืม อืม
แล้วคุณหมอเขาพูดถึงเทคนิคในการแก้ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นนะโอ้ต้องมาแล้วล่ะแค่คิดว่าเราจ่ายจ่ายอย่างอื่นมากกว่าจ่ายให้หน้าอีกอ่ะ
เออ เออ ใช่ไหมเออ ให้รางวัลตัวเองเนอะเออ
ใช่ ซื้อกระเป๋ามันก็แพงกว่าหน้าอีกอ่ะหน้าแต่คนเห็นทุกวันอ่ะ
ช้อปปิ้งใช่ไหมเออ อุ้ยไม่ได้ เออ หน้าหน้าเราต้องสู้กระเป๋าเราได้นะ
ใช่นี่
<laughs> ได้เลย
เออ
ฝากเตือนกันนะ ใครไปฉีด Filler ใต้ตาแล้วเป็นก้อนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบไปฉีดสลายนะ ระวังยาสลายมันจะอาจจะสลายเนื้อดีไปด้วยนะ ปกติหมอจะสลายเฉพาะเคสที่เน่าอักเสบติดเชื้อ แต่ถ้าเป็นก้อนขอให้ซ่อมผิวชั้นบนให้แน่นก่อนครับ เพราะถ้าผิวชั้นบนของเราแน่น ความไม่เรียบต่างๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แล้วถ้าจะฉีด Filler หมอแนะนำให้ฉีดเสริมจากกระดูกที่สึกบริเวณกลางแก้มกับร่องฟันเคี้ยวใช้แค่ซีซีเดียว แต่ต้องใช้ Filler อย่างดีนะครับ ตัว Filler ที่หมอใช้หมอใช้ Belotero ของสวิตเอ่อเป็นตัวท็อปเลยของยุโรป แต่ตัดวงเงิน Exclusive ประหยัด budget ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ใต้ตาคนไข้ดีขึ้น ร่องแก้มดีขึ้น จมูกจะยกขึ้นด้วย แล้วก็คนไข้มีปัญหาเรื่องเหลี่ยมขมับแล้วตาตก หมอใช้ซีซีเดียวครับ หยอดบริเวณเหลี่ยมขมับให้ตาสองชั้นคนไข้สดใสองศาคิ้วดูสวยขึ้น พอเราซ่อมผิวชั้นบนให้แน่น แล้วดัน Filler เสริมจากกระดูก อะไรดีขึ้นบ้าง
ผิวดูเด็กที่มันเป็นเส้นขึ้นอ่ะ พอฉีด Filler เข้าไปก็เหมือนเขาปรับให้มันเท่าๆกัน
กระดูกตรงร่องฟันเคี้ยวล่ะครับ ที่บุ๋มบุ๋มเป็นยังไงบ้าง
ที่บุ๋มๆแก้มอ่ะมันหายเลยมันมันตึงขึ้นเลยอ่ะปีกจมูกข้างที่ฉีดมันก็ยกขึ้นเลย
อ๋อ เออ
ข้างที่ยังไม่ฉีดก็จะเป็นแบนเหมือนเดิม
นะครับ เนอะ happy ไหมวันนี้ผลลัพธ์ใครอยากดูรูปคนไข้จริง
happy ค่ะ
กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินหมอในไลน์เลยนะว่า ขอดูรูปคนไข้จริงว่ายิง ArBeaute แล้วผิวเด้งทันทียังไงฉีดกระดูกแล้วดีขึ้นยังไงไอ้ก้อนใต้ตาดีขึ้นยังไงนะครับทุกรูปเป็นรูปคนไข้จริงนะครับ